มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลุงวินขับรถอยู่ดีๆ รู้สึกรถหนักมาก บิดไม่ไป รู้ความจริงว่าซ้อนใครมาทำเอาขนลุกซู่ค่ะ เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์เพจข่าวบางประกงได้โพสต์ข้อความระบุว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณ 9 โมงกว่าๆแอดมินได้รับสายจากวินมอเตอร์ไซค์ท่านหนึ่งโทรมาแจ้งว่าเขาเจอกับเรื่องไม่สบายใจขณะที่กำลังขับขี่รถไปส่งคุณป้าท่านหนึ่ง ซึ่งรับมาจากวัดเขาดิน ลุงวินบอกว่าขี่รถอยู่ดีๆรู้สึกว่ารถหนักมาก บิดไม่ไปเลย เหมือนบรรทุกคนสัก 4-5 คน ทั้งๆที่ป้าก็ตัวไม่ใหญ่แล้วก็มีกระเป๋าแค่ใบเดียว พร้อมกับพูดหรือว่าท่องอะไรอยู่ตลอดเวลา แถมขณะที่ขี่รถนั้นลุงวินได้ยินเสียงเหมือนมีใครมากระซิบที่ข้างหูว่าอย่าไป อย่าไป เมื่อลุงวินส่งป้าเสร็จแล้ว รถก็วิ่งได้ปกติไม่รู้สึกหนัก ลุงวินก็เลยไม่สบายใจจึงอยากให้แอดมินถามไปทางวัดเขาดินว่ามีอะไรหายไหม แอดมินจึงโทรไปถามทางวัดก็พบว่ามีเงินเหรียญหายไป 3,500 บาท เมื่อเปิดกล้องวงจรก็พบว่าเป็นหญิงกลางคนใส่เสื้อสีดำ ซึ่งรูปพรรณสันฐานตรงกับป้าที่ลุงวินรับไปส่งแอดมินจึงได้รีบไปตรวจสอบป้าคนดังกล่าว พร้อมกับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปก็ขอทำการตรวจค้นภายในกระเป๋า พบเงินเหรียญจำนวน 3,500 บาท ซึ่งตรงกับเงินที่วัดหายไป และภายในกระเป๋ายังพบพระหลวงพ่อโสธรซึ่งใส่รวมกับรองเท้าแตะอีก 3 คู่ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำตัวป้าไปสอบสวนที่สภ.บางประกงค่ะ พร้อมกับพระที่มาเป็นตัวแทนของทางวัดเขาดินจากการสอบสวนนะคะ ได้ความว่าป้ามีอาการป่วยทางจิต ขณะเกิดเหตุ ป้าได้เดินทางไปที่วัดเขาดินเพื่อจะไปขอเงินจากพระที่วัด ซึ่งทางวัดจะให้เป็นประจำอยู่แล้ว และวันนี้ป้าเกิดระงับจิตใจไม่ได้ จึงได้ขโมยเงินของทางวัดไปค่ะ ระหว่างที่พูดคุยป้าก็อยู่ในอาการที่ตัวสั่นตลอดเวลานะคะ พูดไปก็ร้องไห้ไป พร้อมเล่าให้ฟังอีกว่าลูกชายของป้านั้นติดคุกอยู่ ป้ากำลังจะนำเงินไปให้ลูกชาย สุดท้ายหลวงพี่ที่เป็นตัวแทนของทางวัดเขาดินนะคะ ก็ไม่ขอเอาเรื่องและให้อภัย เพราะถือว่าเป็นผู้ป่วยทางจิตค่ะ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้จะไม่มีใครรู้หากว่าลุงวินไม่รู้สึกถึงความผิดปกติกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ และแอดมินก็เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโสธรที่อยู่ในกระเป๋าของป้าที่ช่วยดลจิตดลใจให้ลุงวินรู้สึกถึงความผิดปกติในครั้งนี้ค่ะ เพื่อที่จะช่วยไม่ให้ป้าต้องทำบาปมากไปกว่านี้นะคะ ขอขอบคุณเพจข่าวบางประกงและขอขอบคุณมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ